จ๋า อืม อืมคิดถึงพ่อใช่ไหม คิดถึงพ่อใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก โอ้โอ้โอ้ โอ้โห คิดถึงมากเลยเหรอลูก คิด โอ้โห เหรอคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอคิดถึงพ่อขนาดนั้นเลยเหรอ คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอลูกพ่อก็คิดถึงหนู โอ้โหคิดถึงเหมือนกันเลยคิดถึงมากๆเลย ใช่ไหมลูก คิดถึงพ่อใช่ไหมคะ คิดถึงคุณพ่อใช่ไหมคะ คิดถึงคุณพ่อใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมน้องปริมอันนั้นไงเอ้ย คิดถึงคุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหขนาดนั้น ฮะอ่ะอืม คิดถึงคุณพ่อ คิด คุยกับใครอะลูก คุยกับตัวเองเหรอคะ หืมคุยกับตัวเองเหรอลูก
แก้มห้อยเลยลูก
คุยกับตัวเองเหรอคะ
อืมแก้มหนูห้อยเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม อืมอืม อืม <laughs> คุยกับตัวเองเหรอลูก จ๊ะเอ๋ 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 หืม อุ้ยน้ำลาย จ๊ะเอ๋
แม่เย็บพี่หมีให้หนูนะ
โอ้โหเข้าทีละคอมโบเลยเหรอลูกทีละนิ้วก็พอมั้งหืมเข้าทีละสอง ลูก ยังไงคะ ทำอะไรอยู่ลูกจะนอนใช่ไหมง่วงยัง ง่วงยังลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โหถีบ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 โอ้โหจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ถีบเก่งนะเราเนี่ย โอ้โห ฮึบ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  ยังไง ไหนเรียกพ่อจ๋าสิลูกพ่อจ๋า พ่อจ๋า I love you I love you น้องปริม I love you I love you เอออ๋อเหรออืมอืมแค่เนี้ย I love you
นี่มันดูดลมอย่างเดียวเลยค่ะเนี่ย
ใช่ไหมลูก คิดถึงพ่อใช่ไหมคะ คิดถึงคุณพ่อใช่ไหมคะ คิดถึงคุณพ่อใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมน้องปริมอันนั้นไงเอ้ย คิดถึงคุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหขนาดนั้น ฮะอ่ะอืม คิดถึงคุณพ่อ คิด จ๋า อืมคิดถึงพ่อใช่ไหม คิดถึงพ่อใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก โอ้โอ้โอ้ โอ้โหคิดถึงมากเลยเหรอลูก คิด โอ้โห เหรอคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอคิดถึงพ่อขนาดนั้นเลยเหรอ คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอลูกพ่อก็คิดถึงหนู โอ้โหคิดถึงเหมือนกันเลยคิดถึงมากๆเลย อุ้ยน้ำลาย จ๊ะเอ๋
แม่เย็บพี่หมีให้หนูนะ
โอ้โหเข้าทีละคอมโบเลยเหรอลูกทีละนิ้วก็พอมั้งหืมเข้าทีละสอง ลูก ยังไงคะ ทำอะไรอยู่ลูกจะนอนใช่ไหมง่วงยัง ง่วงยังลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โหถีบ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 โอ้โหจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ถีบเก่งนะเราเนี่ย โอ้โห ฮึบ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  ยังไง ไหนเรียกพ่อจ๋าสิลูกพ่อจ๋า พ่อจ๋า I love you I love you น้องปริม I love you I love you คุยกับใครอะลูก คุยกับตัวเองเหรอคะ หืมคุยกับตัวเองเหรอลูก คุยกับตัวเองเหรอคะ อืม อืม อืมอืม อืม <laughs> คุยกับตัวเองเหรอลูก จ๊ะเอ๋ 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 หืม